มาดูว่า เราจะทำอะไร โอ้ย มาสิเว้ากับสบู่เขานิ้ว มาค่ะ มาเตรียม ก่อนอื่นเรามีขวดแล้วเนาะ ขวดครีมอาบน้ำของเราที่ใช้ไปแล้ว แล้วก็มีน้ำเกลือค่ะ มีน้ำเกลือนะคะ แล้วก็มีสบู่ เป็นสบู่ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ แม่ค้าจะใช้สบู่อันนี้ เป็นสบู่โพรทีน่านะคะ แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ขวดเปล่า เปิดฝาออกแล้ว ว้าย ใส่ลงไป ไม่พอ แกะมาใส่อีก ทำการใส่น้ำเกลือ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดขวดนะคะ เราจะมาทำสบู่เหลวอาบน้ำ สบู่เหลวอาบน้ำนะคะ ใส่เข้าไปเรียบร้อย ทำการปิดฝา นี่ไง ใครที่ชอบใส่ออยล์ก็ใส่เข้าไปเพิ่มนะคะ เป็นน้ำมันออยล์ใส่ผสมเข้าไป อันนี้เจ้าของช่องจะไม่ค่อยชอบใส่ออยล์นะคะ จะชอบแบบว่าสบู่ล้วนๆ สองสี สีเขียว สบู่สีเขียวนี่เป็นสบู่ขัดขี้ไคลนะคะ สีเหลืองเป็นสบู่บำรุงผิวนะคะ ทั่วไปนะคะ ผสมกันกับน้ำเกลือ แต่ว่าไม่ใส่ออยล์ เจ้าของช่องไม่ชอบออยล์ มันจะนุ่มลื่นเกินไป เหมือนมันจะอาบไม่เกลี้ยง เราชอบแบบเนี้ย แบบเนี้ยค่ะ เสร็จนะคะ เป็นสบู่เหลวอาบน้ำ แต่ไม่เหลวค่ะ แต่มีฟอง อาบและสะอาด ขาวมาก